สวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรา แล้วตอนนี้อยู่ที่ร้าน Thunder Bike พระรามห้านะฮะ วันนี้ครับเราอยู่ในช่วงของสองล้อรีวิว ต้องบอกเลยว่านี่คือ KAWASAKI Z พัน นะฮะ เป็นรถปี สองพันสิบหก รถคันนี้ครับต้องบอกว่า โอ้โห สภาพของแต่งมาจัดเต็ม สภาพสวย สวยยังไง โอ้โห ต้องบอกว่าเนี้ยบไม่มีที่ติเลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับ มาพร้อมกับของแต่งแบบนี้ ใครที่หาอยู่สำหรับคันนี้ครับ ราคาดีมากครับ ไม่ถึง สามแสน แน่นอน นัดมาชมเลยดีกว่ามา ให้ดูก่อน คันนี้กุญแจให้มาครบ สอง ดอกนะฮะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน ไม่พอมาพร้อมกับประสบัดจาก Hyper Pro อาร์ เอส ซี นะฮะ ประกับไฟฟ้าครับ ตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะครับ ปลอกแฮนด์เดิม กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี มือคลัตช์เดิม ไม่คดไม่งอ ปั๊มเบรกบนนะครับ จาก Brembo อิตาลีนะครับ พร้อมกับปุ่มน้ำมันเบรกจาก Brembo นะครับ ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือความใสของรถ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแท้ ครอบถังเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคัน น็อตเดิมทุกตัว ซิกสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งจาก ดี เอ็ม วี นะครับ นี่สติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ มีกันถังมาให้ด้วยนะครับ สีถังเดิมนะครับ มีร่องรอยขนแมวตามการใช้งานบ้างแต่ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะครับ เบาะนั่งหนังเดิมเช่นเดียวกันพร้อมกับโลโก้ตัว Z แบบนี้ รวมถึงเบาะซ้อนเป็นสีเขียวเดิม ไม่มีซีดจางนะ คันนี้ดูแลดีมาก เจ้าของจอดในบ้านตลอด บางอ่านี่ครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ นี่เป็นชิวหน้าแต่งนะฮะ อ่า ชุดไฟลิ่งด้านหน้าเดิมนะครับ โคมไฟหน้าเดิม ไม่มีถลอก ไม่มีรอย ไม่มีลายงานนะครับ ไฟเลี้ยวคู่หน้าแตกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ กระบอกโช้คด้านหน้าครับ ไม่มีบุบ ไม่มีกระแทกนะครับ สวยเนียบแน่นอน บังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าว ยางหน้าหลังครับ เกาะจาก Continental Attack นะฮะ แล้วก็นี่ครับ นี่ ขอบล้อด้านหน้านะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง แล้วดูจานเบรกด้านหน้าสิครับ เป็นแค่รอยจริงๆนะฮะ เพราะนี่คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแท้ กระบอกโช้คล่าง สวยครับไม่มีรอยหินไม่มีรอยล้มรอยสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าเป็นแบบ radial mount จาก KAWASAKI คันนี้ครับนี่มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Evotech นะครับมาดูคอท่อด้านหน้าขนาดใหญ่นี่คือท่อแต่งนะครับ Akrapovic แบบ Full System สังเกตที่คอท่อนะครับจะใหญ่กว่าคอท่อเดิมนะครับพอสมควรชุดอกล่างเดิมนะครับเห็นไหมฮะไม่มีแตกนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนี่ชุด fairing ก่อนไล่มาบินได้มาชุด fairing นะครับ เดิมๆสีเดิมนะครับมาพร้อมกับ crash bar ด้านข้าง นะครับฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับแล้วก็แข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มล้มแปะน็อตเดิมหัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวพักเท้าฝั่งขวาไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอนะฮะอันนี้ครับท่อนี่คือท่อแต่ง Akrapovic แบบ Full System แต่คันนี้ท่อใบนี้ออกแค่ข้างเดียวนะเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกัน นี่เป็นท่อแท้เบิกศูนย์นะครับ รอบเดินเบานะครับฟังเลยครับนิ่งๆแบบนี้เอาฟังอัตราเร่งกันบ้าง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว โอ้โห นะครับ รอบเครื่องนะครับไม่มีสะดุดนะครับนิ่งๆแบบนี้เลย เป็นไงโอ้โหสวิงอาร์มฝั่งขวาครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งไม่มีกระแทกด้านข้างนะฮะแล้วก็จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อด้านหลังครับไม่ถลอกไม่มีดุ้งแล้วดูยางหลังเด้ Continental Attack นะครับเต็มเต็มสภาพสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งแบบยัดซุ้มด้านล่างนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สองป้ายมาให้ด้วยไฟท้ายแต่ง เอ็ม ดี ครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ บันท้ายเดิมไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะมาฝั่งซ้าย ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมอยู่นะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับดูเลยครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกไม่มีรอยเฉือนไม่มีนะฮะให้ดูความเนียบกันเลยพักเท้าฝั่งซ้ายนะครับนี่คันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่ล้มล้มแปะ crash bar อยู่ตำแหน่งที่สมบูรณ์ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับฝาวาล์วเดิมไม่มีคราบกาวไม่มีคราบรั่วซึมจากคราบน้ำมันเลยนะฮะ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่โอ้โหอยากจะอวดคอท่อมากนะครับนี่คือคอท่อแต่ง Akrapovic แบบ Full System มาดูหน้าเครื่องเนี่ยแห้งใสไม่มีเก็บงานไม่มีพ่นสีนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มสไลด์นะครับจานเบรกด้านหน้าเป็นแค่รอยนะครับสัมพันธ์กับด้านขวานะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเอาไงครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า KAWASAKI Z พันคันนี้ บอกเลยว่าเราคัดสภาพทุกคันในร้านต่อให้เลขไมล์ร้านเราจะเป็น ห้าหกหมื่นกิโลแต่ว่ารถต้องสวยต้องเดิมต้องเนียบนะแต่คันนี้วิ่งเพียง หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับเอาใครหาอยู่สำหรับ Z พัน รุ่นนี้แต่งสไตล์แบบนี้ต้องมาคันนี้เท่านั้นครับแล้วเจอกันที่ร้าน Thundersuperbike พระรามห้าครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ